แบบแบบแขกคนเข้ามาแล้วพอได้นั่งเล่นทางนั้นน่ะนะ
ห้องโถง ห้องโถง
ห้องโถงห้องโถง
แต่ว่าประตู
เลย
บ่แม่นห้องโถได้
เข้าบ่มีที่ทางน่ะ
ฮะ
ประตูเข้ามีบ่ทางน่ะ
มีมีมี
ระวังเตะตกเด้อ
เอาเห็ดเข้าทางพุ่นน้ำ
คือสองด้าน
เฮ็ดช่องด้านน่ะนะ
อ่าสองด้าน
ทางนี้ก็ทางเข้า
แมน
ทางนั้นก็ทางเข้า
แมน
อ่าแต่แต่คนปิดเลยทางนี้ข้างนี้ก็ไปว่าของโลกทางนี้เนาะ
โอ้
แต่ว่าให้ประตูเข้าคือกัน
โดย
เราเฮ็ดสองข้างไอ้ตู้นี้กับประตู ตรงนี้กับประตูนี่ นี่คือหมอกกระไดหัวกระไดลงมาเลยหนาเราไปทางนี้
คือภาพบ่ออก
ตัวชิดขึ้นบอกเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเฮ็ดแบบนี้ก็งามเด้อการบอกกล้าเฮ็ดเนาะ
แบบไรตุ
เอานี่เพื่อนเราเป็นอันนี้เนาะ
น่า
อันนี้นี่ทางขึ้นนี่พี่น้อง
แมน
ขึ้นมานี่ อันนี้ก่อเลยนี่ก่อตันเลย
ก่อเลย
โดย
ก่อตันเลยเป็นห้องเลยนะ
โดย
อืม
แล้วจะเฮ็ดประตูเข้าห้องทางนั้นสองห้อง
โดย
แต่ทางนี้นี่เป็นบอนหนังนี่
ไหนลงเลย
อ่าบอนหนัง อันนี้บอนอ่า
สบายดีและสวัสดีเด้อน้องพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิร์ดสุขุสุคนว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตอนนี้ตู้คำและทีมงานก็ยังอยู่ที่บ้านสาวบัวเนาะและนี่ก็คือเฮือนสาวบัวเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะอ่ะกะมื้อนี้พี่น้องกะสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ก็ไปทักทายสบายดีทั้งเบาเก้าเพิ่นเนาะเพราะว่าก็ใช้ทั้งเบาเก้าเพิ่นไปขุดของน้ำให้น้องนุ่นน้ำแน่พี่น้องเอ้ย เป็นจังใดเนาะเพิ่นวางเมฆดบอเพิ่นคนดินเก่าเฮือนเพิ่นแล้วเดี๋ยวไปเนาะจังใดกะสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรับชมกันไปย่างเข้าไปกันเลยเนาะทางทีมงานเราก็เข้าไปกันแล้วอ่ะก่อนเข้าไปก็ฝากหน่อยเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำกับทีมงานเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเลยเนาะตู้คำก็สิได้มีคลิปใหม่ๆลงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกันนั่นแหละพี่น้องเลยไปเข้าไปหาทางบ่เก้าเนาะแล้วก็ทางทีมงานเรา เพิ่นจะเฮ็ดหยังเนาะบ่กล้าเพิ่นก็ส่วนดินน่ะโอ้ส่วนดินเขาเฮือนเนาะพี่น้องเนาะอ่าส่วนดินเขาเฮือนตอนนี้ก็ใช้เพิ่นไปอันซอยขุดของน้ำให้เนาะพี่น้องเอออ่าสบายดีเด้อเนาะคนดินบ่อืมจักรถแล้วมื้อนี้พอสี่รถเลยโอ้โดยโดยโดยเนาะไปพี่น้องอืม โอ้าคือมีเสียงเพลงตู้บานนี่
เนาะ FC เฮาสิบ่ม่วนทักปัญญังบ่นี่15 นาที 20นาที
อ่ะโอเคเลยอ่ะสบายดีตู้
บ่แม่นหยังดอก FC เฮาสิม่วน
อ่าสิเต้นบ่สิเยาะ
เสียงพินขึ้นเอ้ยเอ้ย
โดยอ่ะ
ม่วนมาว่าดอกสิติดลิขสิทธิ์
อ่าสบายดีเด้อบ่เก้า
อย่าติดลิขสิทธิ์อ่า
โดยสบายดี
โดยสบายดี
ตุกคำ
อ่
สบายดี
สบายดีตุซิด
าดอกไฟเพิ่นจะอยู่นี่เลยเนาะ
อืม
โดย
ขับมานี่เปิดแจ้งเบิดทีบเลย
อยู่
แมน
อยู่ต้นคาม
อ่าสาวไพ่เพิ่นกับต้นขามเนาะอันนี้โอ้
อ่า โอ้ปอง
คล้องใจผู้
อ่าพดมามากมาจากเฮือนนี่แหละก็เลยมา
ตกลงกันกัน
อ
คล้องไว้นี่ซะก่อนสิ
สบายดีเด้
ื
ได้
อเนาะ
ม
อ่า
สบายดีอ่ะเดี๋ยวตู้คำ
เอาสบายดีเนาะ
ตู้ซีดเนาะ
เอาสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีน้องตบิ
โอ้สบายดีบ่าวเก้าเนาะ
เด้อสบายดีน้องตะบี้สบายดี้
โอ
บ่เห็นบ่ได้เห็นหน้ากันมาพอดีสี่ห้าหกปีแล้วเนาะ
โอ้
เฮ้ยโบแมนแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
หากปีเดียวปีกายนี่
ปีเดียวปีเดียว
อ๋อ
เห็นอยู่เห็นอยู่เนาะ
กายนี่ปีกายนี่
โอ้ดินนี่ก็คักเนาะดินชุ่มดีเนาะโมแห้งปานใด
โดยโดยแม่นนะ
โอ้ดินนี่ส่วนเขาเองบ่นี่
ส่วนเขาเอง
อืม
เห็นอยู่บ่มือนะมันยังในมือนะสาขาแท้นี่เนาะก็น้อยในมือเนี่ยมันสิลอยลอยมาใส่นี่
ส่วนเขาเอง
จะมาส่วนหนาเขาว่า
อืม
ส่วนหน้าเจ้าได้บัดนี้นะเห็นอยู่ส่วนดินยังกี่ถามส่วนเองบ่วะ
บัดนี้ บอกขออนุญาตนั้นเพิ่นนั้น
จ้างมาถอกเลยชวนอ๋อ
แม่นจ้างมาทอกขึ้นส่วนคืนเองบัดนี้นะ
อ
โดยบ่
ส่วนืเอง
ม
ได้อ่าไป
นะรุ่นบ่เก้านี่
ไปตักอ่าไปขุดเองแล้วก็มาแล้วก็มา
เฮ็ดเองเบิดนะเนาะ
แม่นแม่น
อืมจักรถแล้วนี่บ่เก้า
มันนี่ได้ห้ารถมันนี่
อ่ารถอืม
แต่ทราบมันนี่ได้ห้ารถ
ใครอยู่ดินดินชายเป็นพงคือจะคุดง่ายเนาะตอนนี้
โดยโดยนั่นแหละ
เปียกอีกเนาะ
บ่ได้แข่งบ่
บ่ได้แข่งกันตัวนี้นะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆน้ำ
อันชาติอันแห้งขาวๆนะปุ๊ยอันตรายเนาะ
โดยแม่นละ
อืม
คือไกลบ่สำบับก้าวบอลจะไปขุดนี่
อ่าก็ไกลเติบอ่าอยู่ในสวนอ้อยอันนี้แหละนี่สวนอ้อยอันสว้นเก่า
โอ
อืม
ก็ถ้าให้รถเพิ่นมาเพิ่นบ่มาจักเทื่อก็จำเป็นเราก็เลยเฮ็ดเอง
รถหยังอันน่ะบอกเอา
รถเพิ่นอ่าเพิ่นจกบ่อจกหยังนี่ล่ะเพิ่นมาขายดินหั้นนะ
อ
ถามบือกเก้านี่คือบ่จ้างรถคนเข้ามาเลย
ม
เพิ่นบ่มา
บ่มีงบบ่หรือว่าอะไร
อ่ามีอยู่งบแต่ว่าแต่ว่ามันแคบเพิ่นก็เลยบ่เข้ามาหั้นนะเพิ่นก็พอดีเพิ่นว่ารถ้เพิ่นก็อ่ารถเพิ่นเพมแน่เพิ่นน่ะสิล่ะ
โอ อื ม
ก็เลยเพิ่นว่าคงสิแปลงรถก็บ่ง่ายเพิ่นว่าสิโดนเติบเพิ่นน่ะสิล่ะ
ทางแคบบ่หรือว่าอะไร
เขามาคัดจังหวะนะสบาย
เลย
เนาะโดย
ดีเด้อ
สบายดีสบายดีสบายดีประเด็นเนาะ
เนาะสบายดีตู้สบายดีตู้
สบายดีทางเราก็โดย
เด้อสบายดีอ้ายสบายดี
โดยสบายดี
มาใหม่มาใหม่
โดย
มาใหม่บ่โอ
แม่น
อ่าสมาชิกให้ม่
เพิ่นเพิ่นชื่อหยังก็เนาะ
เอามาปั้น
อ่าตู้ตู้เด่น
ตู้เด่น
ตูเด่น
โดย
โอ
เอ่อซื้อเด่นซื้อเด่น
้
เด่นเด่นอ่
เด่น
เด่น
เด่นโดย
า
ดอเด็กเนาะ
โดย
ดอเด็กสระ
แมน
อืม
เอ็น
สระเอ
อ่าฮะ
สระเอ็นใช่โตอ่าดอ
เลย เป็นเด่นไม่เอก
เด่นไม่เอกเด่น
แม่เอกเด่นนอหนู
อ่
โดย
โดย
า
โดย
ไม่โทรเด่น
อ่า
เด่นกับละหัวเลย
อ่ามานำกันเนาะมาปั่นชุกนำกัน
โดยโดย
แหมพอได้
แม่น
เลย
มวนไปหยอกกันเนาะ
คือทางนั้นเด้ว่าเก้าเจ้าจะเอาไปได้ทางฝั่งนั้นคือต้องผ่านนี่บ่ข้ามนี่คือเก่า
บ่ต้องอาทางว่าก็สิอาขุดอันละหัวนี่ออกแล้วก็สิเอา
ถอย
เอาหัวรถไถเข้าไปพุ่นถอยกดมาพี่อันนี้นะ
อืมโดยโดยโดยอยากอยากยากเนาะ
ก็ค่อนข้างก็ยากก็
รถ
อยากยาก
พอเฮ็ดไปว่าจะสิได้
รถรถใหญ่เข้ามาบ่ได้บ่รถถอกดินมายังนี่
บ่ได้บ่ได้
เขาบอกเขามามันแคบตัวเว้ย
เข้าบ่ได้เลย
แม่น
เพิ่นมาเบิ่งทางแล้วก็เพิ่นก็มาเบิ่งทางแล้วเพิ่นก็โอ้เข้ายากบ่ได้สิได้มือใหม่มาพอดีบ่เข้าโทรหาเพิ่นว่าเพิ่นว่ารถตายแล้วเพิ่นว่าสิแหละ
โอ
อืมสงสัย้เพิ่นปฏิเสธแบบ แบบอันนั้นเนาะปฏิเสธแบบอันนั้นซะเนาะ
งานเสียน้ำใจ
โดยโดย
อ่ายันเสียน้ำใจเนาะ
โดย
โดย
แต่วันนี้ก็เลยได้คนเองบาทนี่บอกว่า
คนเอง
อืมก็บ่เท่าแน่เนาะ
โดยสองคนกับประทับ
อืมชั้นสี่อันมีเวลาบ่สานี่ว่าสิมาอันหาบ่เก้าอ่า ให้ไปขุดอันห้องน้ำให้
ขุดของน้ำ
น้องนุ่น
ห้องน้ำเฮือนน้องนุ่นเด้บ่เก้า
แมน
โดยก็ต้อง อ่า พักมือหนึ่งสองมือก็ได้อยู่สุดๆเลย
อืมผักขุดเนาะ
โดยผักคุด
คิดว่าจังมือขุดนี่มือเดียวได้อยู่บ่เอาขุดลงไปมันก็คือสีอ่อนอยู่ดอกเนาะดินอยู่ลุ่มพุ่นเนาะ
ก็ ถ้าค่าถ้าดินอ่อนก็คือมือเดียว
ไว้เนาะ
อ
เออ
ค่าค่าดินแข็งอะหื
อ่า
ม
ลายมือ <laughs> สองมือ
เอา
คันดินอ่อนอันนี้นี่เขาวเดียวเนาะ
โดยโดย
อ่อนจะบ่จะจะขุดตัวนี้
คักคันดินแบบนี้นะขุดง่าย
อ่อนอ่อนอยู่ตัวนี้นะ
อื
ขุดง่าย
เพราะว่าดินซุ่มอยู่
ม
อันนี้ดินเนี่ยดินไฮนาบ่
ดินดินชนอ้อย
ดินสวนอ้อย โอ
แม่
โอ้
มัน้ยังบ่ทันได้นั่นปานใดหรอกยังซุ่มอยู่เด้
เรียนสุดหน่อย
ยังบ่
แม่น
เออยังบ่แข็งยังบ่
แข็งเนาะ
เลย
แข็ง
แน่นอีกได้นี่เนาะ
อืมแม่น
เทกัน
เพราะว่าดินสวนอ้อย เขาไถร่องไถหยังมันนะบ่
โดยแม่น
อืม
เพราะว่ามันมีสายน้ำค้ำนะมันก็ซุ่มๆ
โอ
มันซุ่มอ๋
แน่นะ
้เป็นดินน้ำชุ่ม
เออมันซุ่มเนาะมันซุ่มมัน
อ
โดย
ซุ่ม
ดินดำน้ำชุ่มเพิ่นเอิ้นเนาะ
เออ โดยโดยเป็นไร
เพื่อว่าให้เบาเก้าไปคุดให้เนาะเพื่อว่ามื้ออื่นว่างอยู่บ่ซะ
โดย เป็นมืออื่น
มื้ออื่นวันจันทร์เด้เนาะ
โดยโดยเป็นมืออื่น
อ่า
ว่าเฮาทางตุชิตสิได้มาแต่เช้าอะไรก็มาเบิ่งนำเนาะว่าสิเอาเงินจ่ายให้เบาเก้าเลยมื้ออื่นนะ
โดยโดย
อืม
อ่าเพราะว่าสร้างสังแก้วเพิ่นอ่าต้องให้ทั้งเฮานี่ซอกหาคนขุดให้เพิ่น
โดยโดย
ก็เลยคิดว่าเบาเก้านี่แหละกับอีกอย่างก็พอให้
มีรายได้นำเนาะ
เบาเก้า มีรายได้นํ
โดยโดยโดย
อ่า
พี่เจนก็เลยว่าอ่าเบาเก้าก็ได้ว่ะ
โดย
อ่า
ได้ได้บอกเดี๋ยวเอาคุณให้มันให้ตุสิได้
จันให้เนาะกับพ่อเฒ่าได้เนาะ
โดย โดย
อืม
แต่คุณให้คุณละล่าบ่ให้คุณได้
แบบไร
ให้คุณละล่าบ่ให้บ่บ่คุณได้ล่ะ
อ๋อเฮาก็บ่ เฮาก็บ่ให้จะ
อ๋อ
ต้องเอาเงินให้ได้
พูดละล่าแล้วเนาะ
อ่าแมนต้องมีต้องมีเงินให้เนาะ
อ๋อ
แม
ต้องมีเงิน่ให้
น
อ่า
ทำจิตทำใจกันว่าตัวนั้น
โอ้ พูดแล้วล่ะข่อยกับบ่คุดคือกันได้ข่อยข่อยกับบ่กล้าหาคือกันลาล่านี่
แม่น
แมน
เออ
โอ้ว่าหยอกตัวซิที่น้องบ่ได้หยอก
เพราะว่ามัน
โดย
กันโดนแล้ว
มันมันบ่ได้ง่ายเลยเนาะเอาคุดนี่
แมน
โดย
คำว่าถึกดินแข็งนี่จะโยก
มือมือโพงพอได้เนาะ
รุ่นใช้น้ำมาพร้อมมาน้ำพร้อมแช่น้ำพร้อมแล้วก็คุด
มาโอแซ่ให้มัน เอารุ่นเปิดน้ำลงโอ่งเลย
แช่แล้วก็คุดแช่แล้วก็คุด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 
โดย
ลงคุม
แม่นคือเฮือนน้องไอเดียกับบอกเก้าบอกคุด
แม่น
โอ
อืม
้
ทั้งคุดทั้งเฮ็ดอันนั้นนะ
แต่ว่าตอนนั้นมันน้ำผลเนาะคุดง่าย
อืม
โดยแม่นแล้วแม่นแม่น
เนาะยามนั้นเนาะ คุดคเดียวดอกอะนะ
งานผลนะ
แมนแมน
อืม
เพิ่นแถวเพื่อนน้องนุ่นกะดินก็น่าจะเป็นดินทรายอยู่มั้งเนาะ
เดี๋ยวถามเพื่อนบอกเก้าก่อนบัดนี้
อ่าอ่าเข้าเรื่องเลย
เห็ด โอ้เสาหลายต้นอยู่หากเห็ดหอมเนาะบอกเก้า
โดยเพราะว่าพื้นที่เขามันหน่อยเนาะตุสิเด้อ
สิบสองเสา
อืม
เพราะว่า
สามห้องแต่ว่าห้องเจาะเนาะ
โดย
แม่น
แต่ว่าเห็ดอ่า เป็นห้องน้อยๆน้อยๆเอาเนาะ
โดย
จักเม็ดคูณจักเม็ดสนี่
อ่าแปดคูณหกอันนี้นะ
แปดคูณหก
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 โดย
หน้าบ้านทางไหนหน้าบ้าน
อืม
หน้าบ้านอ่า
บินไปทางใด
กินไปทางพี่กินไปพี่เอา
โอ
อืม
บันไดมาพี่
้
พี่เนาะ
ทางข้าง อันนี้ทางข้าง
โดยโดย
ทางเจ้าปีนหน้าออกมานี่ทางข้าง
ตรงนี้คือสีหัวกระไดเนาะนี่
โดย แม่น
ทางทางเข้าเฮือนได้ทางใด
อ่าทางข้างมาพี่
หัวเฮือนทางพุ่นบ่
นี่ได้ตัว
โดยบ่ข้างพี่ติดนี่
อ่า ไปเบิ่งดู
อ่าทางนี้สิเป็นทางบันไดขึ้นทางขึ้น
อ่า
โอ้
คิดว่าปิ่นไปทางอันกอไผ่นะ
ทางนี้จะเป็น ทางนี้ทางนี้จะเป็นระเบียงอยู่ข้างนอกนี่นะ
ระเบียงแบบน้องไอ
อืมอืมอืม
เอาไว้
เดียบ่
โดยโดย
อันนี้บนกินข้าว
โดยแม่
ก็คือหน้าบ้านนี่หันไปพี่
แม่นแล้ว
หันไปใช้กับเพื่อนสะบัวเนาะ
แม่น แม่น
อ่า
อืมอืมอืม
แมนแมนแมน
ง่ายก็ปีนออกทางเนาะ
อ่า เป็นออกทาง
เป็ดใจมันยังเลี้ยงอยู่บ่
เป็ดไก่บ่ได้เลี้ยงแล้วเดียวนี้นะ
เบิดเลย
โดยบ่แล้ว
อืมยันว่ายังเลี้ยงอยู่
บ่ได้เลี้ยงช่วงนี้นะ
บัดทางอันหัวเด้หัวเข่าเพื่อนนี่ทางไหน
วัวเขาเฮือนนะ
เปิดแบบเก่า
อ่ะสิเปิดเปิดทางมันที่แหละนี่
เปิดเบื้องนี้
อืม
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเทือนที่สร้างก็เฮ็ดหัวไม้เบิดนั่นแถวนี้นะ
อะไรดีเนาะ อืม
อืม
อะไรทางทางแคบเนาะบ่เก่าเนาะ
แม่น
โดยแม่น
รถเข้าบ่ได้
รถไทยก็ยังบ่อยากล้มเลยนะ
แม่น
รถเพราะว่า
เขายากเขายาก
มันที่เอาดินเข้าต้องคันว่ามีรถแทรกเตอร์แทรกเตอร์กวดกะเข้าบ่ได้รถแทรกเตอร์กะเนาะ
แม่นผู้นี้คู่ละขั้วออกเบิด
บ่ได้
บ่คันคันบ่รถแทรกเตอร์กะเพราะรถดามได้เข้ามากะยังคายอยู่ได้เนาะ
มาถอกไว้นี่เนาะ
ถอกไว้อยู่นี่เฮาคนเขาเองก็
อ่าแมน
แม่น
ก็สบายแต่นะ
สบายกว่าเนาะ
โดย
รถดำก็ขับบ่ได้เพราะมันใหญ่เนาะ
ก็แล้วไว้ นะถ้าถ้าว่ารถเข้ามาได้หั้นนะ
มานี่นี่บ่เก้า
ไถนามันสิได้จักล้อรถไถนานี่
อืม
ขี้ดินนี่เนาะตุ
เด้เราเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออจักจักรถนี่จักรถฮอดบ่สิบ
กลัว
กว่าได้เนาะ
กลัวแล้วอ่ะบ่ได้นับเนาะ
แล้วอ่ะ
เออ
บ่ได้
พอ
บ่ได้นับ
ปลาตัวเผือเดียวเขา
จักทิศแล้วจะคนเข้ามานี่ฮอดบ่ทิศ
อ่าได้ได้หามื้อ
หามือฮะ
ห้ามือ
โดย
โอ้เพื่อเพื่อสิเต็มนี่นี่
ห้ามือได้
เกือบเดือนพอได้ข่อยว่าเนาะ
สองห่อ บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ฮอดดอกบ่ฮอด
นี่หามือแล้วยังบ่เต็มฮอดหลอกหนึ่ง
ตัวเดือนนี้มันอยู่ที่เฮาคือกัน
ประมาณสองอาทิตย์
แม่น
คันคู่มือได้
โดยโดย
สองอาทิตย์พี่น้องเนาะหรือว่าสองอาทิตย์ปลาย
อืม
โดยประมาณ14 15มื้อนี่แหละ
แต่ เอ่อเพื่อนนี่บอกเก้างบนี่มีเฮ็ดแล้วบ่ได้บ่มีงบหรือบ่
ยังแต่สิได้งบนี่ก็มีแต่เพิ่นทางผู้ใหญ่ทางว่าเขาก็เพิ่นอ่าเพิ่นเพิ่นว่าให้เฮ็ดเท่าแต่คานอ่าก่อก่อฝาก่อนเพิ่นว่าก่อฝาก็ตั้งวงกบจังซี่เด้อก่อฝาก็ตั้งวงกบแล้วก็สิได้โจ๊ะทางหลังคาบัดนี้นะ
หลังคายังบ่มี
หลังคา แม่นแม่น
ยังบ่มีงบบ่หลังคานี่
โดยยังบ่มีงบ
อารูชิงเลยเนาะ
โดย
ใช่อารูชิงโครงไม้โครงไม้มันได้มีอยู่บ่สักโครงหลังคานี่
ยังยังเลย ยัง
ว่าง่ายๆยังมีแต่งบก่อผากับตั้งวงกบ
โดย
เงินชื่อวงกบก็มีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
นั่ง
อ่าเงินชื่อดินบล็อกก่อผาก็มีบ่แล้ว
อืม
มีหมดแล้ว
ปูนมันยังก็มีบ่แล้ว
โดยมีหมดแล้ว
ยังแต่หลังคา
นี่
ยังแต่เหลือหลังคาโครงไม้แล้วก็
ยังหลังคาอย่างเดียวเนาะ
อ่าฮาแผ่นฮาโลซิ่งหั่นแหละ
อืม
อ่างบโบกมีหยังได้มีเบิดได้บ่โบกฉาบปูนนี่
โบกนี่น่ะเออน่าจะมีแหละโบกนี่ก็เพิ่นก็ยังโทรโทรโทรบอกนะโบกนี่ก็ได้
ต้องมันต้องโบกฉาบอีกได้บอกเก้าเอ้ย
แมน
โดยก็เพิ่นว่าให้โบกข้างในเพิ่นว่าโบกแต่ข้างในก่อนโจะไว้เพิ่นว่าข้างนอกเพิ่นว่าซี่แหละ
อืมคำว่าเก็บพอได้อยู่ข้างในก่อนเนาะ
โดย
กันอะไรกันเนาะ
โดย
แต่ว่างบอ่านอารุชิงคงไม่อยู่เทิงกันแหละพี่น้องโอ้คงเทิงนี่ก็หมื่นกว่าพวกนี้สองหมื่นไป
ประมาณนั้นแหละ
เพราะว่าอารุชิงนี่ก็เบิดหลายเติบสำหรับอารุชิง
แม่น
โดย
แล้วก็โค้งไม้อีก ใส่โค้งไม้แล้ววะ
โดยใช้ของไม้
ใส่โค้งไม้ไหมเนาะ
คงไม่นะมันมันเพราะว่ามันทนกว่าเล็กนิดนึงเลยไม่เนี่ยไม่
ต้นก็เล็กเนาะ
น่ะคนคนก็เล็ก
ดีดี
อ่าไปถามเล็กมันก็เล็กแพงกว่าอยู่บ้านเฮานี่นะเล็กแพง
เล็ก
อืม
กว่าไม้
นี่แห้งกว่าแต่ว่าเรื่องคุณภาพมันนี่อาจจะสู้ไม่บ่ได้นะ
เล็ก สู้ไม้บ่ได้แน่นอน
ถ้าอันเฮาอันผ่านมาว่าเถอะ
โอ
แต่ว่าอันเรื่องความสะดวกสำบายนี่อาจจะเป็นเล็กเนาะมัน
้
แม่น
เอามาปึ๊บปั๊บแล้วเลยนะ
แม่นบ่
แม่นแม่น
เล็กเพราะว่าเราได้จับใส่จับใส่เลยได้ซั่นนะมันได้ช่วงจังหวะยาว
เล็กนี่ แม่นเล็กนี่ไวกว่า อืม ความสะดวกสำบายนี่คือเล็กนี่ไว
เลย
โดย
แต่ว่า
ก็
มา
ก็ขึ้นกับสูงเติบเนาะบ่เก้าเนาะ
เลยแปดสิบเซนไปสินะเกือบ
กับเพียงก้นเนาะ
สูงเติบเนาะเป็นก่อขึ้นพี่น้องดินบล็อกสองก้อนเนาะ
เลย
ตามทั้งตัวห้อง
อืม
ลูกๆเพิ่นกับลินชีวิตอยู่
แต่ว่าตัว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 ตามนี่เป็นนอนเอาเด้อพี่น้อง
เฮ้ยสบายดีดูสบายดีอ่
เลย
ก็
า
ประเด็นที่ดินเนาะบ่ต้องยากเลย
คนได้ลูก คนได้ลูกของก้าวนี่ คนไหนสองคน
สองคน
เจ้ากระแมนบ่อืม
เจ้าเป็นหมู่เพิ่นที่มาเล่น
ห้องนอนนี่สิเฮ็ดทางไหนนี่บอกเก้า
ห้องนอนก็สิเป็นข้างข้างในเออห้องนี้
เป็นคนดินขึ้น
ห้องมันห้องนอน
มันเต็มล็อกเดียว
อันนี้เป็นข้างนอกทางนี้
สองล็อก
อ๋อ
สบายดีลูกหล่ะสบายดี
ห้องนอน
ประตูเข้าเพื่อนเบื้องไหน
โอ้ยสบายดี
ทางนี้บ่
นี่ได้นี่
อ่าข้างเมื่อกี้
อันนั้นคือตันเฮ็ดห้องบ่นะ
บ่ฮู้ว่ามีเด็กน้อย
เออนี่ก็ตันเห็นห้องอันนี้นะ
ที่เด่นกับมา
อ
เพราะว่าห้อง
ครั้งแรกเนาะ
ืม
อ่าอยู่ข้างนอกบอลนั่งเล่นอันนี้นะ
น้องๆ
บอลนี่คือว่าเป็นห้องนอนอะนะว่าสิ
อืม
อันนี้นี่เป็นเกยทางนอก
แม่มันเกยหัวกระไดได้ตู้นี่
เลย
ขึ้นมานี้ประตูเข้าทางนี้
อ่าประตูใหญ่
แม่นแม่น
ทางนั้นเป็นห้องนอน
แม่น
อ๋อ
อ๋อเป็นเป็นห้องวันบอลนั่งเล่นนั่งกินข้าวแบบแบบแขกคนเข้ามาแล้วพอได้นั่งเล่นทางนั้นน่ะนะ
ห้องโถง
ห้องโถงห้องโถง
แต่ว่าประตู
เลย
โมเมนห้องโถได้
เข้าบ่มีที่ทางน่ะ
มีมีหลาย
ฮะ
ประตูเข้ามีบ่ทางน่ะ
โต๊ะ
มีมีมี
ระวังเตะตุกเด้อ
เอาเห็ดเข้าทางพุ่นน้ำ
คือสองด้าน
เฮ็ดสองด้านนะนะ
อ่าสองด้าน
ทางนี้ก็ทางเข้า
แม่น
ทางนั้นก็ทางเข้า
แม่น
อ่า
โอ้
อืม
แต่แต่เอาคนปิดเลยทางนี้ข้างนี้ก็แปลว่าของโลกทางนี้เนาะ แต่ว่าให้ประตูเข้าคือกัน
โดย
เราให้สองข้างในตู้นี้กับประตูตรงนี้กับประตูนี่ นี่คือหมองกระไดหัวกระไดลงมาเลยหนาเราไปทางนี้
คือภาพบ่ออก
บ้านสองคน
ตัวชิดขึ้นบอกเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเฮ็ดแบบนี้ก็งามเด้อคันบอกกล้าก็เฮ็ดเนาะ
แบบไรตุ
เอานี่เพื่อนเราเป็นอย่างนี้เนาะ
น่า
อันนี้นี่ทางขึ้นนี่พี่น้อง
แมน
ขึ้นมานี่ อันนี้ก่อเลยนี่ก่อตันเลย
ก่อเลย
โดย
ก่อตันเลยเป็นห้องเลยนะ
โดย
อืม
แล้วจะเฮ็ดประตูเข้าห้องทางนั้นสองห้อง
โดย
แต่ทางนี้นี่เป็นบ่อนหนังนี่
ไหนลงเลย
อ่าบ่อนหนัง อันนี้บ่อนอ่าระเบียงฮะ
อ่า
แล้วประตูเข้าทางนี้เห็นบ่
โดย
แมน
แต่เฮ็ดเป็นห้องโถงเลยอ่ะนะ
ยาวเลยเนาะ
เป็นห้องโถง
อ่าห้องโถงยาวเลยแล้วแหล้ว
ห้องโถงยาวทางนี้เป็นห้องนอนติ
ห้องนอนทางนี้
อืมแมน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 ความตัวชิด
อ้าว ห้องนอนมันก็เฮ็ดโซนเดียว
ทางนี้มันสีกว้างอีกแล้วนี่
สมมติ เจ้าเฮ็ดห้องโถงยาวเลยนี่มันสิกว้างเจ้าสิชื่อโต๊ะโซฟามันหยังมาใส่ก็ได้อนาคต
แมน
โดย
เฮ็ดบอลเป็นเบิ่งโทรศัพท์โทรทัศน์ห้องโถงเลย
โด
อืมแมนแมนอยู่
อ่าเข้าไปทางนี้เด้นี่ก็ตั้งเป็นตั้งเป็นหยังไว้ก็ได้ทางหน้านี่
แมน
อืม
เอาประตูทางเข้าเพื่อนทางนี้อันนี้เป็นห้องนอนเลยสองห้องอันกับห้องตัวนี้เด้
อืมอืม แมนแมน
อ่า
งามคือกัน
ที่แรกจะว่าสิเฮ็ดอะไรจะว่านะ
แรกๆว่าสิ
เฮ็ดทางเข้าทางนี้น้ำ
เห็ดสองทางเลยแล้วเอานะ
เพิ่นว่าสิเพิ่นว่าตัวนี้สิเฮ็ดอ่าถ้าหน้าบันไดขึ้นแล้วก็ย่างเข้ามาเข้าทางนี้เลยเพิ่นสิ
อ่า
อ่า
เลย
อืม
ถ้าทางย่างเข้ามานี่เฮ็ดประตูทางทางนี้เลยเพิ่นว่าสิเลย
ทึกเข้ามานั่นน่ะ แล้วก็ปล่อยเป็นห้องโถงเลยยาวนี่นะ
อ่า
นี่ห้องนอนเจ้านี่มันกว้างไงทางนี้สองห้อง
โดย
มันกว้างแล้วนี่
ถ้าเจ้าจะเข้าทางนี้นี่ เจ้าปิดทางนี้
เออ
ถ้าเจ้าสิเข้าทางนี้เจ้าก็ปิด ปิดเลยทางนี้
คันเจ้าสีเฮ็ด
อ่า
ประตูเข้าทางนี้เจ้าต้องเฮ็ดห้องนอนอยู่ตรงนี้
อ่าปิดเลย
เฮ็ดเลยนี่เฮ็ดสองห้องห้องนอนนี่อันนั้นเป็นห้องโถงต่อกัน
เออ อืม
เอา
ได้คือกัน
ได้คือกัน
โดย
บอลเบิ่งโทรทัศน์อยู่แจพุ่นบ่เออเอา
มีงบมีงบก่อนนี่
โดย
อ่าเบิ่งคันไอ้สั้นนะคำเจ้าเด้อคำเจ้าสิเอาขึ้น อันนี้ อันนี้เขาล้มกันลิ้นเนาะ
โดยโดย
อ่า
คันว่าบอกเก้าสีอันเฮ็ดขึ้น ประตูขึ้นทางนี้นี่คือ อันตุคำเว้านี่
อ่า
ห้องนอนตัวนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่โลดนี่
แมน
สองห้องนี่
ถูกต้อง
ต่อกันบ่ได้ก่อกลางเลย
อืม
โดย
เฮ็ดเข้าประตูเข้าทางนี้ห้องนอนนี่ก็ห้องนั่นนํเนาะ
แมน
สองห้องเลย
งามเลย
อ่างามเลย
อืม
แบบนี้ก็กว้างอีกแบบนึง
ตัวนี้ตัวนี้เป็นห้องโถงบัดนี่
แมน
เออ
โดย
ตัวนี้เป็นห้องโถงตัวนี้
อ่า
มันก็ติดทางนี้อีกเนาะ
แมน
อืมคักๆอยู่
คักคัก
ก็คือกัน
อืมคือแบบใดก็ได้เนาะ
แบบไหนก็งามเอา
อืม
เอาจะ
ห้องนี้ได้ห้องนอนใหญ่
ประมาณนี้เนาะ
อ่ะ ประมาณนี้
โดย
ลูกเก้าเนาะ
โดยโดย
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นก็เจอกันอยู่เฮือนน้องนุ่น
โดย
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาเงินให้เลย
โดยโดย
อ่า ขุด
แล้วก่อนจะเอาเงินให้ก็ได้ว่าสิได้
อ่า เพิ่นว่า
มามื้อ
เพิ่นว่า
มา
มาเองนะ
อยู่นี่ว่า
มื้อ
เออ
เพิ่นว่าบ่ได้ขุดให้ละละได้เพิ่นว่า
อ่า
อ่า เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาเจอกันเนาะ
โดย
อ่า
ขุดกะคำว่าซ่าชุดคำว่าถึกดินแข็งกะสองมือเนาะ
ว่าสิได้ โดย
มันปานนั้นแหละพี่น้องเอ้ยประมาณนั้นแหละคอยขุดไปบ่ได้แบบว่า
โดย
บีบผ้าดอก
เมื่อย
โดยโดย
คอยขุด
กับเช้าเนาะ
เมื่อกะเช้าแรงยำใดกะยำนั้น
อ่าหิวน้ำกับพัก
โดยโดย
อืม
เพื่อนชานกะอ่างบก็ยังขาดอยู่เนาะขาดหลายแหละพี่น้องเอ้ยถ้ามี
โดย
FC อ่าบ่ว่าทางตุสิตหรือว่าทางอ่าตุคำหรือว่าตุเด่นเนาะเพิ่นอยากซอยบอกเก้าผ่านชุม
โดยโดย
โดย
เฮากะจะมีข่าวดีเฮาก็จะบอกเนาะ
อ่า
โดย
อ่า ประมาณนี้บอกเก้าเอ้ย
โดย
ดีใจน้ำเด้อเนาะ
โดยโดยโดย
โดยว่าสิได้
ได้เป็นกำลังใจให้กันคือเก้าบอกเก้าเอ้ย
โดยโดยโดย
เลย
อ่าสบายดีบอกเก้า
อ่าโดยสบายดีตุสิ
สบายด เนาะ
อ่
สบายดี
สบาย
า
ตุคำสบายดีตุเด่น
โดยโดย
โดยโดย
โดยสบายดี
อ่ะมาบอกเก้ามา
ไปเนาะพี่น้องก็คือสิประมาณนี้เนาะหลังจากที่เขามาพูดคุยอารมณ์กับเบาเก้าเนาะพี่น้องกะมาหาทางเบาเก้า
ระเบิดมา มาเอานี่พี่น้อง กระถากนี่เด้อพี่น้องเนาะ
อ่า ไปขุดห้องน้ำเนาะเพิ่นทางผู้ใหญ่ว่าให้เอาเบาเก้าก็ได้เนาะเพิ่นจะได้มีได้ได้ครับกะดีใจนำเบาเก้านำพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะได้ตั้งเฮือนใหม่เนาะแต่งบเพิ่นก็มีแค่ก่อโบกข้างในอ่ายังแต่เทิงเนาะหลังคาพวกโค้งเลยพี่น้องพวกโค้งนี่ยังเนาะเพิ่นยังบ่มีงบ เออเอาสบายดีชาวรุ่นเจ้าเฮ็ดหยังกันนั่น
โอ้ยสวัสดี
<laughs> ป้านั่งฮ้อนเนาะอันนี้บ่นอนถ่านอันนี้บ่
นั่งอยู่ แม่น
ป้าหึ
นอนถ่าซ้ำแล้วเพื่อน
มันชงสีฮ้อนแท้นี่บ่
กลางเว้นนะอยู่บ่ได้และกลางคืนน่ะบ่ได้ฮ้อนเพราะว่ามัน
อืม มันเย็นเนาะ
แม่นบ่ได้เป็นยามฮ้อน
มันแดด แต่ถ้ากลางเว้นอยู่บ่ได้ดอก
อยู่บ่ได้
ฮ้อนฮ้อนอะไรพี่น้องมึงเนี่ย
แต่อยู่ตามร่ม
แม่นผู้ป้าเบิ่งนี่เด้อเบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นจะอยู่ในการระวางสร้างเฮือนเนาะอ่ะดีใจน้ำเด้อเนาะได้สำนี้เลยก็เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยถ้ามี FC พ่อแม่พี่น้องอยากซอยเดือทั้งบ่าวเก้าเนาะบ่ว่าสิเป็นวัตถุสิ่งของเงินทองก็ติดต่อได้เนาะพี่น้องเนาะมาเป็นสะพานบุญน้ำกันอ่าให้บุญเอาบุญน้ำกันเนาะทางตู้คำก็สิเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยอ่ะก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะตู้คำก็คือสิขอตัวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องจบคลิปไปเวียกไปงานทางอื่นต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็ขอขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บกดขามโฆษณาของตู้คำไปอ่ะตู้คำก็ขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องเนาะตู้คำคือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง